มีตัวเล็กมันก็จะไปชาโลเล่เลย
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามา เยี่ยมชมนะครับ วัวดีฟาร์มนะครับของพี่เพ็ญนะครับ อยู่ที่อำเภอ
เอาแบบไหน
องครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ผม ตรงนี้เป็น งัว
จ้าก็ต้องต่อไป
แม่ลูกอ่อนนะครับ ผมที่
เพราะแม่มันเลือดน้อยอยู่แล้ว
เพิ่งคลอดนะครับ
ชอเรียตัวสีขาวอ่ะใหญ่ๆอ่ะ
จะมีตอนนี้มี2ตัวนะครับเพิ่งคลอดแยกออกมานะครับ
มาดูตัวจริงก่อนก็ได้
โอ้ตัวนี้หาง บักเนี่ย นี่นะครับเป็น แม่นะครับเพิ่งคลอดนะครับ
ก็ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ในมือหนึ่งนะครับ โอ้หางบักใหญ่นะครับ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับหัวหน้าบริษัทให้
หางใหญ่ก็เขียนอีกนะครับเนี่ย
ไม่มีเดี๋ยวคุยกับแกให้ไม่มีปัญหา
โอ้ หางบักใหญ่นะครับเบิ่งน้ำนมนะครับ นมดีนะครับ แมงว่าที่น้ำนมดี
ใช่ แกเอาวัวไปกับวิบูลย์ฟาร์มสองตัว
อันนี้เป็นชาโลเล่นะครับ
ใช่
กินข้าวโพดมักนะครับ
รถของเพื่อนแกมาจาก จ้า
สวยไหม ยังสวยเลยอ่ะ
บิ๊กบูมฟาร์มที่สระบุรีจ้ะ
สวยมากครับแม่เขาเป็น
ตัว
มามั่นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเลือดเท่าไหร่
แต่ว่าเขามีตลาดเขามีโรง
จะต้องรอถาม
เขากำลังทำโรงเชือดใหม่อีก30 ล้านเขาให้เราปล่อยอาหารให้หมดเลยแล้วก็ซื้อวัวกลับให้หมดแกไม่มีเงินซื้อได้เลย
พี่เพนนะครับ เดี๋ยว <laughs> พี่คุยโทรศัพท์อยู่นะครับ ลูกได้ลูกสาวนะครับเนี่ยลูกสาวสีแดง พ่อเขาเป็นลูกผสมระหว่าง มั่นเล่นะครับ เป็นพ่อ ที่อยู่ในฟาร์มเองนะครับพ่อพันธุ์เพิ่งคลอดได้วันเดียวนะครับ พ่อเขาเป็น ลูกผสม
ได้เลยค่ะได้เลยไม่มีปัญหา
ชาโลเล่นะครับ แม่เป็นบาร์มันพ่อเป็นชาโลเล่นะครับ แต่ออกมา ทางบาร์มันเลยนะครับ ลูกออกมา สวยนะครับ
แก30 ล้านเนี่ย ก็คือใหญ่ใหญ่เลยนะ
แม่เขาก็สวยโอเคเลยนะครับ หนานะครับ ขนาดคลอดแล้วยังไม่ยุบเลยนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ โอ้สวยนะครับหัวโล้น เลือดน่าจะสูงพอสมควรนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นชาลูเล่นะครับ ลูกเขาเป็นตัวผู้นะครับ สวยนะครับ ลูกก็ลักษณะดีนะครับ ดูเส้นหลังดูลำตัวนะครับ
เขาเอาฟาง
แข้งขาใหญ่นะครับใหญ่มากลูกเขา
แล้วก็เป็นให้อาหารต่อ เขาเอาไปขาย เยอะอยู่เยอะอยู่
แม่ชาลูเล่ตัวนี้ก็น่าจะเลือด ประมาณ 75 นะครับเนี่ยน่าจะ 75
คือเขามาเอากับเรา
เพราะว่าวัวพี่เขาจะผ่านวัวไทยมานะครับแล้วก็มาเป็นวัว ชาโลเล่หรือบรามันนะครับมาผ่า แล้วก็จะมาเป็นรุ่นนี้นะครับ
ยัง ได้เลย
ให้ดูข้อขานะครับ ใหญ่มากนะครับหนาใหญ่นะครับลำตัวดีมากนะครับ ทำพ่อพันธุ์ได้สบายนะครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับลูกตัวแรกเพราะว่าตอนผมมาตอนนั้นยังท้อง ใกล้คลอดแล้วนะครับตอนนั้นตอนผมมา หนานะครับเพราะเขาได้มาจากบามันด้วยนะครับแล้วก็มาจากชาโลเล่อีกทีนะครับ
ด้วยกันเลยด้วยกันเลย
ลูกเขาก็ใส่ขุมให้นะครับ
เออพ่อของวัวที่จะขุนก็3 เดือน 4 เดือน 4 เดือนแต่ว่าวัวก็จะ เพราะมันไม่มีหางอยู่แล้ว ห้า ต่อตัว ก็ขึ้นอยู่
กิน น่าจะข้าวโพดหมักนะครับเนี่ยข้าวโพดสับนะครับ กินดีนะครับ ที่นี่ก็จะเน้นฟางนะครับฟางกับ ข้าวโพดนะครับสับนะครับ แล้วก็มีหัวอาหารที่ทำเองนะครับโอ้ ขี้ดื้อเหรอวะ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยมากนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้จะไปถ่ายสองตัวให้ดูชัดๆให้ดูแล้วส่งไปให้ดู
โอ้ถ้าทำพ่อพันธุ์นี่ น่าจะปรับกับวัวไทย บ้านเราได้ดีนะครับเนี่ย ลูกเขานะครับ เพราะว่าดูแข้งขานะครับแล้วก็ดูไหล่หน้านะครับไหล่หน้าใหญ่มากนะครับกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับเส้นหลัง ตรงดีนะครับ ตัวนี้เห็นหางแล้วจะตกใจนะครับเนี่ยหางใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับเนี่ย วัวที่ลักษณะ สมบูรณ์นะครับหางสวยนะครับยาว เกือบถึงพื้นนะครับแล้วก็เหลี่ยมตัวดีนะครับ เป็นบาร์มันเลือดสูงนะครับใช้คำว่าบาร์มันเลือดสูงนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำนมก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำนมดีมากนะครับ หัวโล้นสวยเลยนะครับ หูสั้นนี่จะ โอ้ ดูชาโลเล่นะครับ หางสวยมากนะครับหางยาวเป็นพวงสวยนะครับก็คือ วัวได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์นะครับ
แกเพิ่งจะไปเมื่อได้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ
สมบูรณ์นะครับ
เขาตามด่วน
ได้รับ
บอก
วิตามินสารอาหารครบนะครับ ร่างกายก็เลย สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ เรื่องน้ำนมก็ดีนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ใหญ่ใหญ่กว่าข้างหน้าเยอะเลย
สวยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับผม
ทำไมเดี๋ยวไม่ซื้อ
น่าจะเดือนกว่าๆนะครับเนี่ยตัวนี้
จ้าจ้า
ขนปุย ขนยาวนะครับเดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวก็หลุดร่วงนะครับ
ได้เลยได้เลยรับไม่อั้นเพราะว่าเขาเชื่อตัวเองตอนคือไว้ตัว โชคดีนะจ๊ะ
ก็วัวเป็นวัวขังนะครับวัวเลี้ยงขังนะครับไม่ได้ปล่อยนะครับเล็บก็จะยาวหน่อย นะครับนี่คือ ข้อเสียนะครับการเลี้ยงขังนะครับเล็บจะยาวนะครับเป็นเล็บไก่เล็บหยิกเล็บงอนะครับ การรับน้ำหนักก็ จะ ไม่ ก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ได้นะครับ ก็ปรับสภาพของมันได้นะครับ แต่มันไม่สวยนะครับ สำหรับคนที่ ชอบนะครับ ส่วนพ่อค้า ถ้าเป็นซื้อขายเขาก็จะตำหนินะครับนิดนึงนะครับแต่อันนี้เขา พี่เขาไม่ได้อันนี้เรื่องการค้าขายนะครับเพราะว่า เขาทำเป็นแม่บล็อกนะครับไว้ขาย ขุนขายนะครับลูกตัวผู้ก็ ขุนเองนะครับแล้วก็ขายมีพ่อค้ามารับนะครับก็เลยไม่ได้ ซีเรียสนะครับเรื่องเล็บนะครับ แต่ถ้าเป็นซื้อตามตลาดก็ จะเป็นตำหนินิดนึงนะครับ ต้องมาแต่งเล็บต้องอะไรอีกนะครับก็เป็นทุกตัวนะครับสำหรับวัวที่ไม่ได้เดินเลี้ยงหรือปล่อยเลี้ยงนะครับ ถ้าขังก็เป็นอย่างนี้นะครับ บางตัวก็ทำให้ เดินไม่สะดวกนะครับแล้วก็รับน้ำหนักไม่สะดวกแต่บางตัวก็ถือว่า เป็นเรื่อง ปกตินะครับไม่มีผลเสียนะครับ ต้องดูลักษณะข้อขาด้วยนะครับผม
ลงอีกแล้ว
มาหน่อยสิละ มันได้ออกนี่นะ
มันติดน้อยเลย
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวผม สิพาเข้าไปเบิ่งทางในนะครับ สำรวจทางในครับว่าเป็นจั่งใดนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ